สวัสดีครับผมวันนี้บ่าววร ชัยราชนะครับผม ได้พาเพื่อนๆนะครับผม มาชมโดรนนะครับผมหรือว่ามาชมไฟ เปลี่ยนสีนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับผม อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมอยู่ที่สะพานพุทธนะครับผมตอนนี้เขากำลังการแสดงนะครับผม นี่คือโดรน 1,000 ดวงนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับผม สวยงามนะครับผมเขาแสดงเป็นรูปต่างๆนะครับผม มีหลายสีสันมากๆเลยนะครับผม แต่ละอย่างแต่ละอย่างสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับผม คนก็เยอะมากๆเลยนะครับผม คนมาชมโดรนนะครับผม แล้วก็ริมฝั่งน้ำเจ้าพระยานะครับผม คนก็มาขายของเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคน มาชมโดรนยิ่งเยอะเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยในค่ำคืนนี้นะครับผมเพราะว่ามันสวยงามนะครับผมมีโดรน 1,000 ดวงนะครับผมแสดงสีสันเปลี่ยนสี หลายสไตล์นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมโดรนในค่ำคืนนี้นะครับผมอยู่สะพานพุทธนะครับผม เขาแสดง ขึ้นอยู่กลางน้ำเจ้าพระยานะครับผมสวยงามสะดุดตามากๆเลยนะครับผม นี่ครับสวยมากๆเลยนะครับผมรูปนี้นะครับผมสวยงามนะครับผมมีหลายสีสันนะครับผม สีสวยมากๆเลยนะครับผม ในค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นตัวเอกเลยนะครับผมนี่สวยงามจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือโดรนเปลี่ยนสีนะครับผม อยู่สะพานพุทธนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับผม ดูยังไงก็สวยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมตอนนี้กำลัง แยกร่างออกไปอีกแล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมนี่คือโดรน 1,000 ดวงนะครับผมกำลังแยกร่างนะครับผมสวยงามมากๆเลยโอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับผม สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับในค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆวิวก็สวยบรรยากาศก็ดีนะครับผม ลมพัด เย็นสบายเลยนะครับเย็นจนหนาวเลยนะครับผม ลมแรงนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เปลี่ยนสีสันอีกแล้ว สวยๆนะครับนี่ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่คือโดรน 1,000 ดวงนะครับแสดงได้หลายสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผม
Oh my god.